มื้อนี้ฝนตกค่ะ มื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้เอางัวออกไปทางนอกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ฝนตกก็เลย ฝนปรอยๆค่ะ ฟ้าก็ฮ้องแหน่อยู่เด้อค่ะตอนเช้าเนาะค่ะ ตอนนี้หกโมงเช้ากว่า หกโมงกว่าๆเนาะค่ะ เสียงฟ้าฮ้องอยู่ค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอาหญ้ามา เอาเฟืองมาให้มันใส่รถเข็นมาเด้อค่ะเด้อ มาให้งัวแม่ลูกเพิ่นกินเนาะค่ะ แม่ลูกอ่อนค่ะ เอาไว้โรงรถเขาเลย รถเขาจอดอยู่ข้างนอกเลย <laughs> เอ้ย เบิ่งงัวเด้อค่ะเด้อ นี่ ฝนตกให้กินฟางแห้งไปก่อนเด้อลูกเด้อ เพราะว่ากินฟางแห้งก็ก็แทนกินหญ้าเลยค่ะ ฝนตกออกไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฝนมันตก นี่ค่ะ เอฟ ซี งัวแม่ลูกอ่อน งัวแม่ลูกอ่อนอีชาโลเล่เป๋จ้ะ กินหญ้ากินฟางอยู่นี่ละ ลูกก็กินนม ลูกก็คุมกินนมเนาะนะลูกน้อย บ่ทันได้พอเดือนอยู่ลูกอี ลูกชาโลเล่มันยังไม่ถึงเดือนเลย วันที่สิบแปดพุ่นค่ะจั่งสิได้เดือนหนึ่ง มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เก้าค่ะ มื้อนี้วันที่เก้าก็อีกพุ่นแหละ เก้ามื้อจั่งสิถึงเดือนเนาะค่ะเนาะ ก็คุมกินนม จ้า กินฟางค่ะ กินฟางกินฟางดีอยู่ คืนให้อันครึ่งก้อนก็เบิดจ้า ก็เอามาอีกวันเสาร์นี่ เอาตื่มอีกให้เพิ่นได้กิน จ้า จักหน่อยมื้อนี้ก็สิออกไปตลาดไปหาหมอแล้วมื้อนี้ หาโรคเบาหวานจ้ะ เออ นี่จ้ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลิป คลิปอัน <laughs> คลิปเพิ่นกินฟาง คลิปงัวแม่ชาโลเลกับอีเป๋จ้ะ งัวพันธุ์น้อยๆนี่ล่ะค่ะ เลี้ยงไปก่อน พันธุ์ใหญ่ก็เลี้ยงบ่ใหญ่บ่โต พันธุ์ใหญ่เลี้ยงไปแป๊บเดียวก็กินหญ้าบ่อิ่ม จ่อยคือกัน เสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องทางทิศตะวันออก เดี๋ยวได้อยากถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนหลานภูผาตื่นแล้วมื้อนี้เพิ่นมาจากรัตนะเสียงดังเอ้อเอ้ออยู่ น้องผา นี่จ้า กิจวัตรประจำวันของยายเนาะค่ะเนาะ ก็ตื่นมา มาเบิ่งงัวค่ะ เบิ่งงัวเสร็จก็ไปตลาดจั่งซี้ค่ะ หมดมื้อฮอดค่ำเจ็บฮอดหกโมงแลงมาบ้าน งัวก็ปล่อยไว้ คนอยู่บ้านเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่จั่งซี้จ้ะ สิจั่งใดเนาะค่ะ ต้องไปทำมาหากิน ร่วมกันซั้นก็บ่ได้จ้ะ วานนี้เขาเอางัวปล่อยมากินผักคงผักแคผักหยังก็บ่ยัง <laughs> อุตส่าห์อ้อมไว้ กินเกลี้ยงไปเลย กินไปลูกกินไป มีให้กินได้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ฝนตก นั่นแหละหญ้าสิได้งามฟ้าร้อง หญ้าสิได้งามให้ได้กินต่อไป หัวด่างกินนมดีแท้ลูกหือ ได้หัวด่างเอ้ยกินนมดีแท้ <coughs> เออกินหญ้ากินฟางไปมื้อนี้อยู่ในร่มเลยแหละ ออกไปบ่ได้ดอก ฝนตกฝนริน ค่ะ ฝนตกฝนรินแล้วทั้งเป็นจั่งใดน้อ เอฟ ซี ทางบ้านฝนตกบ่น้อ นี่ค่ะ ฝนตกฝนรินแล้วนี่ หญ้าให้งัวก็บ่มี <coughs> งัวบ่มีก็ต้อง กินฟางไปฟางเอาไว้หลายดอกปีนี้ กินพออยู่ดอกถั่วก็เหลือพู้นแหละปีนี้ อย่ามาทำรถนะ ไปโอ้ยเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มไป โอ้ยตัวนี้ดื้อมากเลยไปตัวเล็ก แม่จะเปี้ยมัน แม่จะเปี้ยมันดูสินะ ไปแม่จะเปี้ยมันเตะเปี้ยมันเลยมันมันเล่นรถได้ยังไงไปลูก จะขี่รถบ่พาทองฮะ ทองรักรถบ่ไปไม่ต้องมาเล่นเดี๋ยวอย่ามาชนรถล้มอีกไป ลงไปลูกไป เย้ยพาทองนี่ดื้อเด้ดื้อเด้พาทอง จะมาเล่นรถสิลูก เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปเข้าเข้าคอกใหม่ สร้างเห็ดคอกแล้วเลยเนี่ยจะเอาไปไว้ห่มคอกใหม่บัดนี้บัดนี้ก็สิกวาดทำความสะอาดให้ รถเพิ่นมาจอด พาทองก็ต้องไปอยู่คอกใหม่เด้บัดนี้ อยู่บัดนี้บ่ได้ดอกมันชนรถจักรยานเพิ่นใหญ่ลอยล้ม หมดคืนล่ะเพิ่นนี่อืออืออือไม่จะจี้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 โอ้ยื้อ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 ไอ้ยื้อยื้อตัวทำไมมันปุ้มปุ้ยอย่างนี้นะ เนี่ยปุ้มปุ้ยแล้วอ้า ปุ้มปุ้ยแล้วปุ้มลอยเออจะได้สองเดือนแล้วตัวนี่วันที่สิบพรุ่งนี้วันเกิด วันเกิดน้องพาทอง วันเกิดน้องกุมภา ได้สองชื่อไปเลย น้องกุมภาเกิดเดือนกุมภานี้ สิบกุมภานี่สิบเมษาพรุ่งนี้วันเกิดน้องแล้วเนี่ยเป็นสาวเนี่ยได้สองเดือนแล้วลูก จริงไหมจ๊ะอือหือ เนี่ยตัวนี้จะได้สองเดือนพรุ่งนี้แล้วจ้านี่นี่นี่น้องกุมภานี่ จะชนลูกสิจะชนหลานสิ เอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเดือนแล้วจ้าสองเดือนแล้วจ้า เป็นสาวแล้วค่ะ เป็นสาวแล้วค่ะกินยาไปเนี่ยอย่ากินแต่นมแม่หลายลูกละ เป็นสาวแล้วค่ะเป็นสาวแล้วค่ะ อืมอืมอืมไอ้น่ารักให้ดูหน่อยสิให้ดูหน่อยสิเล่นกล้องหน่อยสิลูกอ้าเยอะอือหืออือหือ เย้ น่ารักไหมน่ารักไหมเนี่ย เล่นกล้องหน่อยสิ เอ้ย อะไรอย่างนี้วะ อืมกุมภานี่ สุดยอดพุ่นบักดางกินนมเอากินนมเอา กินนมน้ำแม่เซ้ยเลย อืม เสียงฟ้าฮ้องอยู่นู่นล่ะฟังฟ้าฮ้องอยู่นี่เอ้ยเบิ่งตีเพิ่นเอ้ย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 เพิ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เล่นทางนู้นแล้วไปเล่นทางนู้นแล้ว เล่นทางนู้นแล้วจ้า เอากินฟางลูกกินฟาง เพื่อสิได้ กินแบบก่อนฝนตกบ่ซั่นบ่มีแนวกินมันตากฝนไป อ่า นั่นฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องแล้วฟ้าฮ้องแล้วฝนปีนี้ตกสองสามสี่เทื่อแล้วเด้อจ้าเด้อ โอ้ยตากฝนมาทำไมลูกห้ามตากฝนมา ไม่ไม่ภูผามันตากฝนวิ่งเร็วๆงั้นวิ่งเร็วๆ วิ่งมา ฝนตกเดี๋ยวเป็นไข้เด้อลูกข้าวต้ม ข้าวต้มกับภูผาตื่นมาแล้วจะมาดูวัวน้อยแล้ว เร็วๆ ฝนมันตกตากฝนไม่ได้ เดี๋ยวเป็นไข้นะลูกนะโอ้ อืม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 ให้คุณย่าจุ๊บก่อนให้คุณย่ารักก่อน
ไหนพาเอ้ยไหนกุมภา
อืม
นี่บอก
เอ้ยชื่นใจคุณย่า
นี่บอกกุมภา
เออนั่นแหละกุมภาน้องผาเลยนะ อืมนั่นคนมารักน้องแล้วนั่นมารักน้องแล้วน้องภูผากับน้องกุมภา ว่า มือผากันรูปมันสิลูกรูปมัน รูปมันจะได้นั่น รูปมันจะได้เชื่องเชื่องอยู่นั่นแหละข้าวต้มไม่ต้องมาหรอกลูกมันจะฝนตก อืมอืมอืม เนี่ย อันนี้เราให้น้องผาเลี้ยงเอาถ้าน้องผาไม่เลี้ยงเอาคุณย่าก็ขาย เลี้ยงขายน้องผาร้องไห้ เสียดายวัวดิไก่ก็ไม่รู้ใครขโมยขายไปหมดไหมลูก ไก่มันไปนอนบ้านคนอื่นเขาขโมยขายไปเลยไม่ได้อยู่บ้านเรามันอยู่แต่ไก่ ไก่น้องผาก็มันมันหมอบเลยเด้ ผู้ลอยว่ามันหมอบไข่แล้ว
อืมอืม มันไข่ ไข่ลูกไอ้ดำอ่ะที่เอามาจากนู่นอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละมันคาดไข่แล้ว
แต่มันไข่ยังเยอะอะไข่ฟอง
เยอะ มันหมอบแล้วมันหมอบจะได้ลูกมันแล้ว ถ้ากาไม่มาขโมยกินนะ กาก็ขโมยดีดี
ปลาไม่เห็นหรอกมันแอบอยู่ในรังที่เอารังไอ้ดำอ่ะ
ก็นั่นแหละ
มันจะตัวเท่าภูผาแล้ว
มันจะตัวเท่าภูผาแล้วแหละเนาะอืมอืมอืมขี้แตกใส่ภูผาซะอืมขี้แตกใส่ภูผาซะอืมอืมอืมขี้แตกใส่ภูผาซะภูผาไปเที่ยวแล้วก็น่าได้ผมแดงมาเลยเฮ้ยผู้บ่าวอืมอืมตัวก็อ้วน ตัวก็อ้วน ตัวก็เป็นผู้บ่าว แล้วทำไมไปรับพี่ต้มมาได้ฮะทำไมไปรับพี่ต้มมาได้ฮะโอ้ยหัวก็แดงทำไมไม่เอามาให้คุณย่าทามั่ง มันมีอีกไหมล่ะ
อืมต้องไปซื้อในเซเว่น
เอามาให้ โอ้ยเอามาให้ทาหน่อยสิ ผมจะได้แดงเล่นสงกรานต์กับหลาน
คุณย่าจะเอาสีอะไร มันมีสีทองด้วยนะ ออกขาว
ไม่เอาสีทองหรอก
ๆ สีเหลืองก็มี
ไม่สวย เอาสีแบบของคุณย่ามีไหม
สีแดง
มีนี่แบบนี้ มีไหม
มันก็ต้องเป็นสีทองทอง ของคุณของคุณย่ามันก็เป็นทอง
โอ้โหซื้อให้คุณย่าหน่อยเด้อเออหลานรักของคุณย่า
หรือว่าจะเอาสีดำ
ไม่รู้ไม่เอาสีดำหรอกไม่ชอบสีดำสำนีเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยามมาภูผานี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า